ล้มทั้งทีจะร้องทำไม และนี่คือ 0.57 Revolver เปลี่ยนปืนพกเป็น sniper จะเป็นยังไงใน Delta Force มาดู ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเจมด้วยนะครับ
Alpha 1.
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ